ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุ สายด่วนปอเต็กตึง หนึ่งสี่หนึ่งแปด
เครื่องมือหนักยก
ค่ะ
เอาผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนั้นออกมา
ค่ะเบื้องต้นเบื้องต้นจากที่ท่านประกาศเมื่อสักครู่อะค่ะว่าหน่วยงานไหนมาบ้าง แล้วก็คือมีใครหายไปบ้างอันนี้มีได้รับรายงานได้รับแจ้งเข้ามาบ้างหรือยังคะท่านว่ามีใครหายไปบ้าง
ทางมูลนิธิต่างๆยังไม่แจ้งเข้ามาแต่เขาบอกว่าของเขาน่าจะครบน่าจะอยู่ครบมันก็จะมีแต่คนยี่สิบเจ็ดซึ่งมาทั้งหมดสิบเอ็ดคน คนยี่สิบเจ็ดเนี่ยมาสิบเอ็ดคน เอ่อเราช่วยออกมาได้แล้วเจ็ดคน ที่เป็นเสียชีวิตหนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้ คนที่สองที่ส่งโรงพยาบาลไปแล้วแล้วก็อีกสองคนที่ว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันคนที่ชุดแรกเลยเนี่ยเขามา เอ่อคนคนยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเขามา มา มามาล่วงหน้าชุดก่อนที่เกิดเหตุก่อนนะสี่แล้วก็ตามมาชุดที่สองประมาณสิบห้าทีอีกเจ็ดทั้งหมดสิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคนเราช่วย เราช่วยออกมาได้ประมาณหกคนแล้ว ที่เสียชีวิตนั้นสามแล้วก็เมื่อกี้ที่รอดอีกคนหนึ่งสี่และอีกอีก อีกหนึ่งบวกบวกอะยังอยู่ข้างในเราไม่แน่ใจว่า ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่เราว่า สมมุติฐานไว้ก่อนว่ายังมีชีวิตอยู่เราถึงต้องพยายามช่วยเจาะเจาะเข้าไปเพื่อจะไปช่วยเขาออกอยู่ในนี้ทั้งหมดอาคารสามชั้นเนี่ยมีอยู่แปดคน ช่วยออกมาได้แล้วเจ็ดคน เหลืออีกหนึ่งคน ซึ่ง เราคาดการไม่ได้แต่อาการไม่ดีนะ นะครับยังเอาออกมาไม่ได้ติดอยู่ในบริเวณห้องน้ำชั้นสอง
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมป่านนี้แล้วยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ติดค้างอยู่ภายในได้อะค่ะท่าน
อาคารมันทับอยู่
ค่ะค่ะต้องใช้อุปกรณ์หนักเหรอคะ
ทยอยเจาะเข้าไปเรื่อย ถ้าอุปกรณ์หนักถ้าสมมุติเราใช้อุปกรณ์หนักเอาเครื่องมือหนักมายกมันจะต้องมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งชิ้นใดเนี่ยพังถล่มลงมา
ค่ะ
มันจะมาทำให้คนที่เราคาดหวังว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
จะมาทับพวกนั้นกลัวจะเขาจะได้รับอันตราย
ค่ะ
อันนี้นี่เราใช้วิธีการเจาะเข้าไปนะเจาะเจาะทั้งสองด้านอยู่กำลังเจาะด้านหลังกับด้านข้างด้านข้างทางขวามือเนี่ยเจาะอยู่เพราะว่าต้องค่อยๆเบาเจาะเข้าไปถ้ายกเลยปั๊บเนี่ยคืออาคารที่มันมันเสียหายแล้วเนี่ยถ้ายกยกคานออกปั๊บเนี่ยชิ้นส่วนอื่นเนี่ยคานมันไม่แน่นอนถ้ายกอันนี้ได้ปั๊บมันอาจจะไปทับตรงโน้นตรงนี้ คนที่เราคาดหวังว่าจะรอดชีวิตอยู่เราก็ยัง เราต้องพยายามหาทางช่วยคนที่ เราคิดว่ายังรอด เอาออกมาให้ได้ก่อน คนสองคนที่ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยสองคนตามภาพเนี่ย เรายังเราเห็นแล้วแกเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
เพราะเราเห็นแล้วแต่คานทับอยู่เรายังไม่กล้ายกคานตรงนี้ออกเพื่อจะนำผู้เสียชีวิตออกเพราะว่าเราเกรงว่าส่วนอื่นจะไปทับคนที่ว่าที่ว่ายังอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ในหมู่บ้านเขาขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ามันมันสามชั้นแต่สาเหตุแห่งที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่แน่ชัดเรากำลังกองพิสูจน์หลักฐานรออยู่นะครับขณะนี้ กองพิสูจน์หลักฐานก็ยังเข้าไม่ได้เพราะว่า มันยังมีคนติดอยู่นั้นแล้วก็ไฟมันก็ยังดับไม่สนิท ยังดับไม่สนิทนะครับรอรออีกสักนิดหนึ่ง คือเชื่อว่าเสียชีวิตแล้วแน่ๆเนี่ยคือสาม สามบวกสามบวกเรากำลังจะหาทางช่วยคนที่เรายังคิดว่ายังไม่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ แล้วก็แล้วนะเสียชีวิตอยู่ข้างนำมาข้างนอกแล้วหนึ่งคนข้างในยังไม่ได้นำออกมาอีกสองคนเอ่อที่เราเชื่อว่า ยังติดอยู่ก็คือสุวิทย์เปลี่ยนกัดเนี่ยกำลังกำลังจะ
สุทัศน์สุทัศน์เปลี่ยนกับ
สุทัศน์เปลี่ยนกัดกำลังแล้วก็เมื่อสักครู่ได้ประชาสัมพันธ์ไปยังมูลนิธิต่างๆว่าคนของท่านเนี่ยให้ช่วยกันสำรวจว่าครบไหม เราเรายังกังวลอยู่ว่าเผื่อจะมีคนที่รอดชีวิตอยู่ข้างในเรายังไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปทำอะไร สถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันเลยนะครับขณะนี้เนี่ยเรา เรา ช่วยออกมาได้แล้ว สิบกว่าคน แต่ว่ามีที่เรานำออกมาแล้วเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วล่าสุดเมื่อตอน สิบโมงสิบนาทีเนี่ยนะครับเรานำคุณ สุรศักดิ์เปลี่ยนกัดหรือว่าเคเค อาสาทนยี่สิบเจ็ดออกมา ขาหักสองข้างแต่ว่าค่อยๆขุดออกไปเอาออกมาได้แล้วครับ
คนเดียวนะ
ที่ที่เอาออกมาแล้วมีเสียชีวิตที่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยยังยังวางอย่างนี้เดี๋ยวยังไม่ได้รอแล้วก็คุณสุรศักดิ์หรือเคเนี่ยส่งลงมาไปแล้วส่งลงมาไปแล้ว ที่ยังติดอยู่ข้างในที่เราเห็นแล้ว แต่ว่ายังไม่กล้าเอาออกเพราะว่าที่เสียชีวิตขณะนี้ที่เห็นว่าเสียชีวิตอยู่ข้างในแล้วก็คือ นาย นายสมัชชานินธงอายุ
ธรรมชาติ
สี่สิบแปดปีโดนคานทับอยู่ยังไม่กล้าออกสองนายอัตพล ท้วมทอง อยู่คู่กันตามแผนที่นี้นะครับตรงนี้ฮะ สองคนคานมันทับอยู่เรายังไม่กล้าออกคนนี้เพิ่งเอาออกมาได้สดๆแล้วก็อีกคนหนึ่งคืออยู่ข้างในนี้
คนนี้คนนี้ได้คนเดียวกันแล้วครับเบื้องต้น ข้อมูลมาใหม่ ข้อมูลมาใหม่เมื่อกี้น่าจะเป็นคนคนเดียวกันติดอยู่เป็นชั้นสอง เนี่ยคนนี้คนนี้คนคนเดียวกัน
คือตรงนี้มูฟมานี่
ครับ
คือตรงนี้น่าจะเสียชีวิตแล้ว
ครับสองคนคือนายสุทัศน์เสียงครับเสียงกับ
เราก็ด้วยนะครับขอความกรุณาแจ้งด้วยว่าหน่วยของท่านอยู่ครบถ้วนหรือไม่ ขอให้แจ้งด้วยนะครับเพราะเราก็กังวลอยู่ว่าเผื่อจะติดหลงเหลือติดอยู่ข้างใน อีกเรายังไม่กล้าเข้าไปทำอะไรเพราะกลัวมันจะถล่มลงมาทับอีกขอความกรุณาแจ้งด้วยนะครับทุกมูลนิธินะครับขอบคุณมากครับ สื่อสารกันได้ยังยังคล้ายๆว่ายังยังบอกได้มีสัญญาณตอบรับได้แต่ขณะนี้เนี่ยสัญญาณตอบรับมันเงียบไป เราไม่แน่ สองศพแน่ๆนะเสียชีวิตสองข้างในแน่ๆอีกสองอีกสองเนี่ยเราคาดว่ายังไม่เสียชีวิตแล้วก็ที่เหลือเนี่ยยังมีอีกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่คนที่พักอาศัยเนี่ย น่าจะเหลือคนเดียวแล้วเพราะเจ็ดคนเราออกมาแล้วแล้วก็มูลนิธิต่างๆยังจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเรากำลังดู ก็ขาหักสองข้างแต่ว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยก็พวก พวกอาสาต่างๆช่วยกันเข้าไปขุดออกมา ชื่อชื่อนาย นายสุทัศน์เกียรติศักดิ์ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ นาย นายเคหรือท่านนะ สุรศักดิ์เปลี่ยนกัด สุรศักดิ์เปลี่ยนกัดเนี่ยที่ช่วยออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ว่า น้องชายเขาอีกคนหนึ่ง ยังอยู่ ยังอยู่ข้างในนี่เรายังออกมาไม่ได้กำลังช่วยอยู่ไม่เนี่ยคือคนชาวบ้านที่อยู่ในบ้านบ้านหลังเนี้ย
ในบ้านหนึ่งคนแล้วก็รอบห้องน้ำอาสาสมัคร
เรายังไม่ได้ดูอาสาสมัครแต่ว่าออกมาหมดแล้วใช่ไหมออกยี่สิบเจ็ดออกหมดยัง
เจ้าของบ้านหมดแปดคนเจ้าของบ้านหมดแปดคน
ออกหมดแล้วนะ
ออกมาเจ็ดเหลือหนึ่ง
เจ้าของบ้านเนี่ยคนที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านคนที่พักในบ้านหลังเนี้ยแปดคนเราช่วยออกมาได้แล้วเจ็ดคนเหลืออีกหนึ่งคนที่ว่าติดอยู่ห้องน้ำเนี่ยซึ่ง อยู่ในลักษณะที่เราไม่กล้ายืนยันว่าจะมีชีวิตอยู่ไหม หมดไหม
เหลือตรงกลางเหลือตรงกลางยังพิสูจน์ไม่ได้
ผู้ว่าบอกตรงนี้ในห้องน้ำเนี่ย
ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับว่ามีมีกี่คน
คือมีแน่นอนนะหนึ่งคนอยู่ในนั้นเนี่ย ตรงนี้คาดว่าเสียชีวิตแล้วแล้วอีกคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวกำลังเจาะเข้าไปอีกทาง
อาสาสมัคร
เราต้องค่อยๆใช้เครื่องเจาะชนิดเล็กเอาเครื่องใหญ่ก็ไม่ได้เดี๋ยวตัวถล่มทับเพราะมันอาคารสามชั้นเนี่ยมันยุบทีเดียวเลย ถ้าสองชั้นมันก็ทับไปที่สามมาปึ๊บปึ๊บทับมาอยู่ชั้นล่างทีเดียว
แสดงว่าอุปสรรคการตอนนี้ก็คือต้องระวังการ
ใช่ใช่แล้วเกรงว่าคนข้างในอ่ะ ถ้า ถ้ายังมีชีวิตอยู่อาจจะมีคนรอดอยู่เราเกรงว่าเขาจะได้รับอันตรายเราต้องพยายามค่อยๆเจาะเข้าไปอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยต้องค่อยๆเจาะเข้าไปออกมาได้เลย ส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
สรุป สรุปตอนนี้ยืนยันก็คือยังมีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเอ่อประชาเอ่อเจ้าของบ้านที่ยังติดอยู่ใช่ไหมฮะรวมรวมเป็น
ชาวบ้าน อย่างน้อยสี่คน
สี่คน
นะ
อันนี้รวมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ที่ยังเหลืออยู่ข้างในนะอย่างน้อยนะสี่คน สี่คนเนี่ย สองคนเนี่ยเราแน่ใจแล้วว่าเสียชีวิตแต่อีกสองคนเนี่ยเราไม่แน่ใจ เราคิดว่ายังมีชีวิตอยู่เรากำลังกำลังเจาะเข้าไปช่วยอยู่แต่ส่วนศพสองศพเนี่ยเรายังไม่กล้าเอาออกเพราะคานมันหนักเราต้องใช้เครนยกถ้ายกลงไปแล้วตัวจะมาทับทับคนนี้ที่เขาอาจจะรอดชีวิต เป็นไปได้นะครับขณะนี้อยู่ในข้างในเนี่ยก็อยู่ประมาณ เอ่อ อยู่ที่ห้องน้ำติดอยู่ห้องน้ำเนี่ยคนที่พักอาศัยอยู่นี้หนึ่งคนแล้วก็อีกสองศพ เป็นของมูลนิธิ
คนคนที่เจ็ด
คนยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน
สรุปคือมีผู้ติดอยู่ภายในที่คาดว่ายังไม่เสียชีวิตหนึ่งคนถูกไหมครับ
เหลืออีกหนึ่งคน
แต่
คนนี้ติดข้างๆเสียชีวิตแล้ว
ครับ แต่คาดว่าเสียชีวิตข้างในแต่ยังออกมาไม่ได้สองคนใช่ไหมครับท่าน
คือ สองคนสองคนเนี่ยชื่อสมัชชา สมัชชาก็อัธพลติดอยู่
สุทัศน์
นะ สุทัศน์ยังยังคิดเราคิดว่ายังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตรอดอยู่
เราไม่ถึงไม่กล้าตรงนี้ไม่กล้ายกคานตรงนี้กลัวว่าถ้าการยกไปปั๊บควรจะถล่มทับคนนี้เดี๋ยวเราจะพยายาม มูลนิธิต่างๆในพวกอาสาต่างๆกับกับร่วมกับป้องกันเนี่ยกำลังช่วยขุดเจาะอยู่สองทาง เจาะเข้าไปจะไปช่วยคนนี้ก่อนแล้วส่วนผู้เสียชีวิตเดี๋ยวค่อยรอ
แล้วจุดอื่นๆอ่ะ
ชุดที่สองเจ็ดคน แล้วก็ป้องบรรเทาสาธารณภัยก็มาหลายสถานีเข้ามา ปรากฏว่าไฟมันกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็กำลังดับอยู่ ขณะที่ มี ตะโกนออกมาไงว่าพบหนึ่งคน พบหนึ่งคนน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ข้างใน แล้วก็ตอนนี้ไฟมันกำลังโหมมาก ทางท่านรองผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาท่านธีรยุทธ์ก็บอกว่า ส่งสัญญาณให้รีบออกมารีบออกมาเจ้าที่ดับเพลิงก็ออกมาแต่เจ้าหน้าที่ มูลนิธิอาสาสมัครสองคนที่เจ็ดออกไม่ทันสี่คนออกทันอีกเจ็ดคนเนี่ยออกไม่ทัน ทางนี้ก็เข้าไปช่วยกันออกมาเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปช่วยกันมาเขาพยายามจะออกแต่มันถล่มพอดีเนี่ยเขาออกไม่ทันมันก็ยังติดอยู่ขณะนี้ที่ติดอยู่ข้างในนะครับติดอยู่ข้างในเนี่ย ที่เราออกมาก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน ที่ อยู่ข้างนอกนะครับอีกสองคนที่ยังคานมันทับอยู่เรายังไม่กล้าเอาออกเพราะว่าเรา ตอนนั้นไม่ทราบว่าจะมีคนอยู่ไหนหรือเปล่าแต่คราวนี้เราทราบว่ายังมีข้างในอยู่อีกคน ชื่อนายสุทัศน์ เปลี่ยนกันใช่ไหมที่ว่าติดอยู่ตรงกลางเนี่ย ตอนนี้เรากำลังให้พวกมูลนิธิต่างๆที่มาช่วยเราอาสาสมัครกับ ป้องสำนักป้องกันเนี่ย กำลังช่วยกันเจาะแต่เจาะเราก็ต้องไปคำนึงถึงความปลอดภัย คือเราเราห่วง เรากลัวจะถล่มทับคนที่ยังออกมาไม่ได้เราเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยยังมีคนติดอยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่ สองสองคนเนี่ยออกมาเมื่อกี้เนี่ยคนหนึ่งนะ